Hi สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษ by ครูกิ่งค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำนามนะคะ คำนามได้แก่คำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ เขาจะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ คือคำแรกนะคะ common nouns ก็คือคำนามทั่วไปนะคะ ได้แก่คำนามที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆ ทั่วๆไปนะคะ เช่น a teacher an elephant a school bag a school เป็นต้นนะคะ คำที่สองนะคะ คือคำ proper nouns ก็คือคำนามเฉพาะนะคะ ได้แก่คำนามที่เป็นชื่อเรียกเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของนะคะ อย่างเช่น ชื่อวิชานะคะ ก็อย่างเช่น English ชื่อคนก็อย่างเช่น Tom Jane Emma ชื่อประเทศก็จะได้แก่ Thailand เป็นต้นนะคะ เรามาดูพจน์ของคำนามนะคะ คำนามมีสองรูปนะคะ คือ รูปเอกพจน์ และก็รูปพหูพจน์นะคะ เรามาดูรูปเอกพจน์ก็คือ singular นะคะ ก็คือมีเพียงหนึ่งอย่าง แต่ถ้าอยู่ในรูปพหูพจน์ก็คือ plural นะคะ มีหลายอย่างก็คือสองอย่างขึ้นไปนะคะ อย่างเช่น ถ้ามีหนึ่งอย่างก็จะเป็น a fox ถ้าสองอย่างขึ้นไปเป็นอะไรคะ เติม es เข้าไปจะเป็น foxes นะคะ ทริคนะคะก็คือเอกคือหนึ่ง หูก็คือสอง นักเรียนจำให้ดีนะคะ เอกพจน์พหูพจน์ หลักการเติม s และ es หลังคำนาม เรามาดูข้อหนึ่งนะคะ คำนามทั่วไปเติม s ต่อท้ายได้เลย อย่างเช่น an ant ถ้าหากว่ามีหลายตัวใช่ไหมคะ ants จะเติมอะไรคะ เติม s เลยนะคะ a book เพราะฉะนั้นถ้ามีหลายเล่มเราเป็นอะไรคะ books เติม s ท้ายคำได้เลย ข้อสอง คำนามที่ลงท้ายด้วย s เอส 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 เอช ซี เอช X หรือ Z หรือ C นั่นเองนะคะ ให้เติม es ต่อท้ายนะคะ อย่างเช่น a bus จะเป็นอะไรคะ Buses รูปขวามืออ่านว่าอะไรคะ A dress นะคะ ถ้าคำว่า dress ลงท้ายด้วย ss เติมอะไรคะ เติม es จะเป็นคำว่า dress นะคะ ข้อ สาม คำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยน f หรือ fe เป็น v แล้วเติม es นะคะ เรามาดูตัวอย่าง อย่างเช่น คำนี้นะคะ a leaf นะคะ เราจะเห็นว่าตัวท้ายคือตัว f ให้เปลี่ยนตัว f เป็นตัว v แล้วก็เติม es เรามาดูคำศัพท์ฝั่งขวามือนะคะ มีดนะคะ a knife นะคะ ลงท้ายด้วยอะไรคะ ลงท้ายด้วย fe นะคะ ให้เปลี่ยน fe เป็น v แล้วก็เติมอะไรคะ es นะคะ ข้อ สามจุดหนึ่ง คำที่ลงท้ายด้วย f หน้า f เป็นสระ a e I O U ให้เติม s ได้เลยนะคะ อย่างเช่น a chef นะคะ เราจะเห็นว่าท้ายคำเป็นตัว f ใช่ไหมคะ หน้า f เป็นอะไรคะ เป็นสระนะคะ คือตัว e นะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้ต้องเติม s ได้เลย ข้อ สี่ นะคะ คำที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es นะคะ อย่างเช่น a baby เราจะเห็นว่าคำว่า baby ท้ายคำก็คือตัวอะไรคะ ตัว y เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยน y เป็น i นะคะ แล้วก็เติม es ข้อ สี่จุดหนึ่ง คำนามที่ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นสระ ได้แก่ a e I O U ให้เติม s ได้เลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า a boy นะคะ เราจะเห็นว่าคำว่า boy เป็นตัว y ใช่ไหมคะ หน้าตัว y เป็นอะไรคะ เป็นสระก็คือตัว o เพราะฉะนั้นเติมอะไรคะ เติม s ข้อ ห้า คำนามบางคำหน้าตาเปลี่ยนไป เมื่อเป็นรูปพหูพจน์ ไม่ได้เติม s หรือ es เช่น two เป็น three Ox เป็น oxen Persons เป็น people เรามาดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่า a man เป็น man a woman เป็น woman คำนามบางคำนะคะ หน้าตาเปลี่ยนไปเหมือนเป็นรูปพหูพจน์ แต่ไม่ได้เติม s หรือ es เช่น a person ถ้าหลายคนเขาก็จะเป็น people เป็นต้นนะคะ สำหรับการเรียนหลักการเติม s และ es หลังคำนาม นักเรียนก็พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าเขาใช้เติมกับคำนามในรูปแบบไหนนะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ โอเคค่ะ เราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ Goodbye.